ณเดชน์ญาญ่าตัดสินใจเลื่อนงานแต่งพร้อมเผยสาเหตุชัด เรียกได้ว่าทำเอากรีดกราดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะ หลังจากซุปตาดังอย่างณเดชน์ คูกิมิยะได้คุกเข่าขอแฟนสาวญาญ่า อุรัสยา แต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 11 ปี เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา ล่าสุดทางด้านณเดชน์ญาญ่าก็ได้เปิดใจเลื่อนงานแต่ง ตอนนี้ได้ฤกษ์ได้ช่วงเวลาใหม่แล้ว ตอนแรกแผนคร่าวๆว่าจะปีหน้า แต่ตอนนี้เลื่อนออกไปอีกปี ปีหน้าก็ยังไม่ใช่ โดยณเดชน์ญาญ่านั้นได้เผยถึงสาเหตุของการเลื่อนงานแต่งงาน เนื่องจากงานของเราทั้งสองคนนั้นเข้ามาเยอะมาก เลยกะจะเป็นฤกษ์สะดวก เราเตรียมตัวอะไรกันไม่ทันจริงๆ เราก็ยังรู้สึกอยากพร้อมใส่ไอเดียได้แชร์กันทุกอย่างได้เต็มที่ในเรื่องของความคิด ให้มันพร้อมจริงๆ เราก็จะเริ่ม ส่วนงานที่คุยกันน่าจะจัด 3 ครั้งที่บ้านผมขอนแก่น นอร์เวย์ แล้วก็กรุงเทพ ที่เราคิดไว้นะครับ อยากให้เป็นแบบนั้น ทำงานหนักครับ เพราะเราต้องใช้เงินไงครับ แต่สุดท้ายถ้าทุกอย่างมันมีเวลาและโฟกัสพร้อมทุกอย่างก็จะสบายแล้ว ยังไง fcny ก็รออีกนิดนะคะ ใกล้แล้วค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ